สบายดีทุกคนสบายดีสำหรับคลิปวิดีโอนี้เองแมนข่อยได้มายืนอยู่แถวบริเวณถนนคูเวียงนั่นเองเนาะกะเลยล้าคลิปแล้วเนาะที่ข่อยก็ได้พาทุกคนขี่รถมาสมบรรยากาศทางถานนคูเวียงห่งนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้เองแมนข่อยได้มายืนอยู่ทีทางด้านหน้าศูนย์การค้าเวียงจันทร์เซนเปอร์นั่นเองเนาะหรือว่าเป็นห้างประสัปรสินค้าอยู่ทีนคอหลอง่งเวียงจันทร์ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่อยจะพาทุกคนเข้าไปเที่ยวชมภายด้านในของห้างห้างเวียงจันทร์เซ็นเตอร์นี้น้ำกานว่าภายด้านในมีความสวยงามและมีความหรูหราสมัยน,น,นี่นี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศภาพภาพโดยรวมทางด้านหน้าเนาะทางนั้นเนี่ยจะเป็นตึกที่เพิ่งกํลาลังสร้างใหม่เพา,อาะอันนั้นก็เอิ้นว่าเป็นเวียงจันทร์ไลท์เซ็นเตอร์อยู่ติดกันกันข้างๆกับเวียงจันทร์เซ็นเตอร์เนาะ เวนจันเซ็นเตอร์นอกจากมีสันห้างตัวนี้แล้วทางด้านข้างของห้างเวนจันเซ็นเตอร์ก็จะมีเป็นห้างภาคสันนั่นเองเนาะคุณห้างตัวนั้นจะเป็นห้างไ่กัวห้างตัวนี้เนาะแต่ว่าห้างแต่ว่าห้างตัวนี้ห้างจะองาสร้างตั้งก่อนเนาะทางด้านหน้าก็จะมีอเมซอนเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปทางด้านในของศูนย์การค้าเวนจันเซ็นเตอร์น้กันไปเบิรงเนาะ ทางด้านหน้าคงกัประดับประดาษโดยดอกไม้ดอกไฟสำหรับศูนการค้าเวงจันเซ็นเตอร์นี้เวลาที่เพิ่นเปิดกัเป็นตอนเศร้ากับ10โมงไปจนฮอดเที่ยงคืนกับ11โมงพุ่นกับจึงปิดก่อนเขาเข้ามาเพิ่นกับมีบอนจุด วัดอุณหภูมิหางาาเอาากรนเน้อถ่าว่าเกินเกินเกินกับนดกะบ่สามารถเข่าได้อากาเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเสื้อพยาธิโควิด -19 นั่นเองนี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมภายในห้างเขาเข้ามาอาจจะเป็นสั้นหนึ่งเลยนี่สูตรการค้าตัวนี้จะเป็นสูตรการค้าที่เปิดมาโดดแล้วเกือบว่าได้6ปี6ปีเข่าเปีแล้ว ทางด้านหน้าก็จะเป็นการโซรถปิดสองยี่ห้อลหรูค่อยเห็นค่อยกันอย่างได้จากคันยีนมาจอดอยู่เพื่อนนะเดี๋ยวค่อยจะนำพาทุกคนไปยางหล่อสมอสินค้าภายในสั้นหนึ่งกันก่อนนอแล้วจะพาทุกคนไปเบิงแต่ละสั้นน้ากันว่าสั้นสองสั้นสามสั้นสี่เพื่อนอขายสินค้าประเภทใดนี่แหละเพื่อนจัดลําดับ แต่ละสั้นเป็นแนวใดนั่นเองศูนย์การค้าวิจารณ์เซ็นเตอร์เป็นสนยนการค้าแรกเนาะที่ค่อยเคยไปแล้วจะได้เห็นว่าเป็นศูนย์การค้าเดี่ยวที่มีสินค้ามาขายอยู่แต่ละห้างจะเต็มและเป็นสนย์การค้าที่มีกลุ่มวัยรุ่นที่หลากหลายกลุ่มคน,นะจะมาขยามะละลิ่นภายในห้างแล้วก็มาเที่ยวห้างหลายกวัวห้างอื่นๆที่ค่อยเคยไปมาเนาะ คลิปวิดีโอกรอนคอยก็ได้พาทุกคนไปที่ศูนย์การค้าภาคสันกันแล้วเนาะหากว่าผู้ใดนาทียังบุหันได้เข้าติดต่างบสมก็ฝากทุกคนไปที่ต่างบชม,บบมเร้อกับคลิปวิดีโอศูนย์การค้าภาคสันเนาะคลิปก่อนนี่จะเป็นขายประเภทสินค้าแฟชั่นเป็นกระเป๋าเป็นเกิร์ การตกแต่งภายในของเฮิดน,นอกกาฮูเซกวามีความทันสมัยลูรามีสินค้าหลากหลายเนาะรวมทั้งเป็นสินค้าแฟชั่นห้านกาเฟห้านขนมก็ถือว่าครบสุดเลยเนาะภายในอ่าสุดกันค่าตัวนี้นี สำหรับศูนย์การค้าเว้งจันเซ็นเตอร์เนาะจะเป็นศูนย์การค้าแรกที่มีห้องหนังเมเจอร์ซีนีแพคมาลงเนาะอยู่ในอ่าซันซีเนาะเดี๋ยวค่อยจะพาทุกคนย่างขึ้นไปเบิงอยู่ในสันซีึ้นกันเนาะแต่ตอนนี้จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศทางด้านลุมกันก่อนเนาะแล้วขึ้นไปสันถึงพร้อมๆกันเลยเนาะ,ะผู้ใดที่เข้ามาติดตามหักชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้คอยเนาะ,ะหากกระหยังนไะ่ได้กดติดตาม ก็เป็นกำลังใจให้ค่อยในกันที่คลิปต่อไปนะอย่าลืมกดไลคนะ์นี่ก็เป็นมินิโซ่คือกันอีกไปเวียงอ่าไปสุ่เนี่ยค่าภาคสัตว์ก็มีมินิโซ่มานี่ก็มีมินิโซ่ศูนย์การค้าภาคสัตว์เอ่อทษเนะาะศูนย์การค้าเว้งจันเซ็นเตอร์นี่ก็เพิ่นก็นจัดงานอยู่เป็นประจําเด้มีกิจกรรมมีงานอยู่เป็นประจําประจําเลยเนาะ เาจะสังเกตได้นะว่าสินค้าเพิ่นหลายกลัวห้างตัวก่อนเนาะที่คอยพาทุกคนไปนั่นก็นคือห้างพักสันเพราะว่าฝักสันเพินกระหังก็กเปิดมาได้บุห้อดปีเนาะแต่ว่ายิ่จัดเซ็นเตอร์นี่เปิดมาได้ด่วนแล้วเนาะในหลายปีแล้วเดี๋ยว,วาพาทุกคนย่างไปขึ้นไปสั้นสอนองกัน,กนเอาไปเบิรงนสั้นสองว่าขายสินค้าประเภทใหนนั่กัน โดยค่อยจะใส่เป็นข่ายดเลือนดีกว่าเนาะเพื่อเขาจะได้สมภาพบรรยากาศนี้ไปนั้นกันเลยดีกว่าเขาจะขึ้นริบน,นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศภายในสั้น2ของศูนย์การค้าเวงจันทร์เซนเ็นเตอร์ สั้นที่2นี่จะเป็นสั้นที่ขายประเภทเจลเวลลี่ประเภททองคําหลายกลัวเนาะเดี๋ยวค่อยเว้นสั้นนี้เนาะจะพาทุกคนขึ้นไปสั้นสมเลยทุกคนสามารถมายางเที่ยวสมเลือกจับจ่ายไส้สอยมาซ็อกป,ปิ้งสินค้าภายในห้างของเพิ่นได้เนาะเพื่นกับเปิดตั้งแต่10โมงเศ้า ไปจนฮอดเทียงคืนผูแหละของทุกๆมือเลยสั้นสาบจะเป็นศูนย์อาหารอาหารกับมีหลากหลายมีหลากหลายห้านในเฮาเลือกที่จะหัประทานนี่คือเป็นภาพบรรยากาศของสั้นสาบ ป็นหองอาหารหลายกววาถือว่ามาห่างเดี่ยวครบทุกอย่างเลยมีทั้งซอปปิง้งเลือกซื้อสินค้าต่างๆหิวเมื่อใดก็มาที่สั้นสมมีหองอาหารมักเบ,งงกบน 4, น 4, กองหนังก็ไปสั้นซีนาะสั้นซมันก็มีหงหนังมีอ่ะ งหนังเมเจอร์ซิมิแพกนอกจากจะมีหัวอาหารแล้วก็ยังมีโซนขายสินค้าอื่นๆอีกหลากหลายที่กันนะอยู่ในสั้นที่สามนี่ั้งบรกาบ เป็นทีมตกแต่งด้วยแบบเอา,าเครื่องจักราสตร์ออกมาเหตุกาบง์นงอีกแบบนนหนึ่งเนาะในบอนนี้บอนนี้จะเป็นขายสินค่าประเภทเครื่องใส้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เครื่องไส้ไฟฟ้า,ฟฟาหลายยี่ห้อจะเป็นตู้เย็นพัดลมทีวีเครื่องเสียงโอ้ยครบสุดเลยนะ โซนี่ 4K ภาพละเอียดในเรียระดับ 4K แล้วผู้ใหม่มกเบิ้งแบบเห็นภาพสีที่คมสัตว์ในเรื่องเนาะจัด 4K ไปเลยแนะนำเนาะมาเดินห้างอย่ามาคนเดียวเนาะแนะนำให้หาครูมาเด้อไปสิมาเดินห้างกันเลยจะดีกว่าเนาะอย่ามาคนเดียวคือไข่ได้ ไฟเป็นคนที่สายเดียวเลยนี่นะก็จะเป็นภาพโดยรวมอของสั้นที่3ของศูนย์การค้าเวียงจ่านเซ็นเตอร์ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวขึ้นไปสั้นที่4เดี๋ยวขึ้นไปเบงิงอันห้องหนังน้ำกันว่ามีภาพบรรยากาศแนวไหนห้องหนังเนาะ นี่แหละผู้ใดวัยรุ่นนุ่มสาวที่มาห้างตัวนี้ก็จะมุ่งหน้ากันไปที่สั้นซีสั้นเดียวเลยจะกอดกันอยู่ที่สั้นซีเลยเลยเนาะคอยกันโดนๆมาเถื่อนนึงเนาะมาเบื้องหนังคอยกับโบคอยจะมากเบื้องหนังปันไดส่วนหลายแล้วคอยจะใช้เวลาอยู่กันกับการฟังเพลงลินดนตรีหลายกวัวหลายกว่าจะเบื้องหนัง นี่จะเป็นบรรยากาศยูทีซันซนะีเมเจอร์ซีเมเจอร์แพคจีนัมซินิแพกเป็นห้องหนังของเมเจอร์เป็นห้องแรกเนาะที่มีอยู่ในวิ่งจันก็คือ,อยูทีวิ่งจันเซ็นเต,นเตอร์นี่ เข้ามาเขาก็จะเห็นโปรแกรมหนังที่เพื่อนสายในมือนี่จะติดอยู่ทั้งอลเปเปอร์ลูราทันสมัยนะภายใดยนั้นไหนของห้องหนังของเพื่อน อ่าถ้าว่าผู้ใดมีคำถามว่าปีหนังแพงบ่นปีหนังอยู่ล้วมันกระขึ้นกันกับแต่ละหนังเนาะและก็ขึ้นกับแต่ละมือบางมือกะราคาจะถืดกะโดยเฉพาะเมื่อวันอ่าวันพุธวันพุธราคาจะถืดกว่าหลายๆวันและสําหรับผู้ใดที่เป็นสมาชิกมีคีการ์ดเนาะก็จะได้ส่วนลดไปเนาะเห็ดมีคีการ์ดให้นี่นอกกากคือจะเป็นภาพโดยรวมของ ส่กันค้าเว้งจันทร์เซ็นเตอร์นอทีเอามาฝากมาต้อนทุกคนได้พาทุกคนมาสมในกันพร้อมกันนาะอยู่ในนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ,ะหากว่าทานไดเนาะได้เข้ามาที่ตา่างครับชมแล้วก็ขอบอกขอบใจหลายๆเนาะป็นไปได้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้แดเนาะเพื่อเป็นกําลังใจอย่าปินไปได้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไววเนาะ ข่อยจะพาทุกคนไปเที่ยวชมสถานที่ต่งตางๆและภาพบรรยากาศต่างๆภายในนครหลวงแบบนี้เป็นประจำๆเลยอ่ะข่อยจะปล่อยคลิปเนาะเกือบว่าทุกมือเลยแหละเนาะจะเป็นเวลาอยู่19โมง00ของทุกมือเนาะคลิปข่อยจะปล่อยทาง Youtube แบบนี้ฝากทุกคนที่ตามเอาไว้เด้อซ่องน,น้อยๆนะซ่องของข่อยการเป็นยังไงกั ม,มีความคิดความเห็นแนวใดที่จะติชมหรือว่าแนะนําในเข้ามากบแนะนําเข้ามาตืมเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พาทุกคนมาเดินเที่ยวสมสู่กันข้าเวียงจันท์เซ็นเตอร์กบขอจบไว้เพียเท่านี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่ในขั้นค่อยในคลิปวิดีโอต่อไปขอขอบใจหลายๆ